หากโอกาสเข้ามาสู่ชีวิต ให้เรากล้าค้นคิดสู่ศึกษา เส้นทางครูผู้ส่งเสริมด้านวิชา หนูจึงตั้งใจเสาะหาอย่างเนิ่นนาน ค่ายสานฝันสร้างแรงบันดาลใจ สร้างสดใสความรู้คู่พื้นฐาน จึงอยากขอเข้าร่วมประสบการณ์ เพื่อพบพานทางสว่างแห่งฝันไกล สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาว Anutaree korkaew ชื่อเล่นชื่อน้องใบตอง เป็นผู้ลงสมัครน้องค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 21 ค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 สายการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ โรงเรียนชุมพลพลวิสัย จังหวัดหนองคายค่ะ ค่ะ นิสัยส่วนตัวของหนูนะคะ หนูเป็นคนที่อารมณ์ดี ยิ้มง่าย ร่าเริง แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ที่ดี และมีความเป็นผู้นำสูงค่ะ และที่สำคัญนะคะ หนูเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น พากเพียร และกล้าแสดงออกในทุกๆเรื่องค่ะ หนูเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมมาก ชอบทุกครั้งที่หนูได้พูด ได้ร้อง หรือว่าได้จับไมค์ทำกิจกรรมต่างๆค่ะ หนูตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ว่า หนูอยากเป็นครูภาษาไทย และอยากทำเป้าหมายนี้ให้สำเร็จ เพื่อที่จะได้นำความรู้ที่มีและที่เรียนมา ไปถ่ายทอดให้กับเด็กๆ และเยาวชนในอนาคตต่อไปค่ะ ค่ะ จากคำถามดังกล่าวนะคะสำหรับหนูก็คงจะเป็นความทรงจำในวัยเด็กค่ะ ที่หนูรู้สึกว่าหนูอยากเป็นครู มีความชื่นชอบในอาชีพครู และมีใจรักเด็กค่ะ และที่สำคัญนะคะ หนูได้มีโอกาสทำอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการได้เป็นวิทยากร หรือการได้เป็นจิตอาสาเข้าร่วมค่ายอบรมต่าง ๆ ที่ทำให้หนูได้แสดงออกทั้งการพูด การเต้น รวมทั้งหนูมีแรงบันดาลใจจากคนรอบข้างของหนูค่ะ ไม่ว่าจะเป็นป้า พี่สาว หรือคนที่หนูรู้จักที่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิต และในอนาคตของหนูนะคะ หนูก็ต้องทำให้ได้แบบที่หนูตั้งใจไว้ค่ะ เพื่ออนาคตที่ดีของหนูและอาชีพที่หนูรักค่ะ ค่ะ หนูรู้สึกว่าการที่เรานำเทคโนโลยีมาใช้เป็นผลดีอย่างยิ่งค่ะในการเรียนการสอน แต่จะเป็นผลดีก็ต่อเมื่อเราใช้เทคโนโลยีอย่างถูกวิธี โดยเฉพาะ AI หรือย่อมาจาก Artificial Intelligence เช่น ChatGPT ที่มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ และมีฟังก์ชันที่สามารถใช้งานได้เหมือนกับมนุษย์ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ ในฐานะที่หนูเป็นครูนะคะ แล้วเกิดสถานการณ์ดังกล่าว ที่นักเรียนใช้ ChatGPT หาคำตอบจนเกิดความเคยชิน หนูก็จะเข้าไปคุยกับเด็กค่ะ และจะสอนในส่วนที่เด็กไม่เข้าใจ หรือว่าทำเป็นสไลด์ Mind Map เพื่อความเข้าใจง่ายและมีสีสันมากขึ้นค่ะ ทำให้เด็กๆไม่เครียดในรายวิชาที่สอน และสามารถทำให้เด็กๆตั้งใจเรียนมากขึ้นอีกด้วยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ หวังว่าจะมีรายชื่อหนูในใบประกาศเนาะค่ายสานฝันฉันอยากเป็นครูครั้งที่ 21 ขอให้พี่ๆค่ายทุกคนซอยพิจารณาหนูและซอยสานฝันให้หนูได้เป็นครูภาษาไทยในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวยงามวิไลขวัญเมืองสีไทยรวมใจรักกัน